สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนี้นะคะรั้วกินได้ของเรานะคะพี่ พริก เต็มไปหมดเลยนะคะหลังบ้าน สีชมพูนี่นะคะ มะระกอนะคะโอ้โหนี่กันนะ ลูกเต็มเลยนะอู้พริกนี้ก็ลูกเต็มเลยนะคะตี
เห็นไหมนะ นั่นนะฝรั่งนะ
นี่นะคะตี พริกเต็มไปหมดเลยนะคะ ฝรั่งหน้าฝรั่งหน้าใครจะกล้าเอามาฝรั่งหน้า
เอาไหมนะ
ฮะ
วันที่เราดำนานะ โอ้มันอยู่ตรงนี้ มันลอยข้ามนี้เลยนะ
เห็นไหมคะที
มันลอยข้ามทุ่งนานี้ไปนู่นเลย พอค่อยบอกว่าเอาไปขึ้นต้นไม้ มันก็ไม่ยอม มันก็จะ หันหน้ามาหาย่าย่าก็เลยมา เดินมาดูตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวนี้มันถึงไปถึงไหนแล้ว ตุ๊กแกกัน ได้ไหม
นี่เขาห่อไว้
นี่ตัวนี้อีก
ไม่กล้าเอา ย่าดูดิผักชีอะไรนะ
โอ้อะไรนะกบบอก
ผักชีไรที่ย่าบอกว่าจะเอามาปลูกอะ
เดี๋ยว
ผักชีใบเลื่อยเหรอ
กบ
ผักชีใบ ย่า ผักชีใบเลื่อยอะขึ้นเต็มเลยอะดาด้าเขาปลูกไว้เหรอ
อ๋อเหรอ นั่นแหละค่อยว่านั่นแหละอุ้ยกบไปแล้ว กบ ป้ากบเข้าไปอยู่บ้านป้าดา ออกมาแล้ว อ๋อผักชีไปเรื่อยนะค่อยว่าสิ ไหน
นั่นน่ะไปดูสิลูกเต็มเลย
บอก
พอเราปลูกแล้วค่อยขยายพันธุ์นี่แบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อมันเป็นแบบนี้
ใช่
นี่
ยังไงขึ้นเต็มเลยเห็นไหม
นี่แหละนี่แหละ
นี่เขาไปดูตรงโน้นนางงามตรงที่หนูไปเอา ฝรั่งเมื่อกี้ เดินลัดเลาะหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ก็จะมีน้ำแข็ง มาส่ง ทุกวันนะคะ นี่นะคะ สองกระสอบไว้อะ
เขาลงส่งกระสอบเลย
นี่เหรอบ้านใหม่มืด
นี่เหรอ
<laughs> นี่ไง
โอ้
<laughs> นี่ไง
บ้านบ่าวมืดเหรอนี่
ใช่อุ๊ย
เพิ่งรู้นะคะว่าเป็นบ้านบ่าวมืด อ๋อที่ตอนช่วงย่าไป กกอก
ใช่บ่าวมืดมันนอนนี่มาดูย่า
อ๋อบ่าวมืดมาอยู่นี่นะ
เห็นเขาข้าวออกตรงนี้ โอ้มีม่านปิดอย่างดี
อ๋อมีผ้าม่านปิดอย่างดีนอนได้อยู่เนาะ
ใช่ ได้ มีห้องน้ำมีตัวอีกต่างหากบ้า
โอ้ห้องน้ำแบบตัวเอง
นี่ไง ห้องก็ติดกัน
อ๋อ
นี่นะห้องบ่าวมืด
อ๋อ
โอ้นี่ไงผักนี่ไงย่าเขาเรียกผักอะไรเนี่ย
ผักแพรว
โอ้โหยังงามเลย
ผักแพรว ปักมันเลาะเละไปนั่นไม่ได้นะ
ได้เนี่ยไงทำไมจะไม่ได้
มันนั้นบ่อน้ำในถังบ่
ไม่มีแห้งแล้ว
บ่แห้งหมดแล้วบ่โอ้
เนี่ย เขาก็นึกถึงครัวเก่าของเราเหมือนกันนะ
เนาะ
ข้าวเหนียวก็ยังห้อยอยู่ที่เดิม <laughs> กล่องข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ
<laughs> กล่องข้าวเหนียวยังห้อยเหมือนเดิม ไป เลาะมาก็ถึงแล้วดูนะต้นนี้สวยมากเลยย่า
อืม ต้นอะไรนะเขาเรียกว่าต้นอะไร
ไม่รู้มันเหมือนดอกหน้างัวเลยหนูก็ไม่รู้ต้นอะไร
ไม่ใช่ไหม โอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าฝนจะมาแล้ว ไป เราจะให้เขาเอาน้ำแข็งลง แล้วก็เข้ามาอันนี้ก่อน
ไปรีวิวหน่อยนึง
ไปให้เขาเอาลงกี่กระสอบ ไปได้บ้าง
มันไม่มีเลยดิสองกระสอบ
สองกระสอบ
พอเดี๋ยวเราอีกหน่อยเราจะไปตลาดไปหาซื้อของเก็บไว้แล้ว เพราะว่าเราต้อง
เอาลงสองกระสอบ
นี่นะคะตี เสร็จจากตรงนี้ โอ้สวยมากเลยนะคะบ้านลุงช่าง เสร็จแล้วสวยมากเลยนะย่า
สวยเนาะ ทำนะคะก็อันนี้ยังไม่เสร็จ เต็มร้อยนะคะก็ยัง
สวยมากเลยนะคะตี
เหลือฉาบด้านล่างแล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปดู ฉาบข้างในกันเมื่อวานนี้เขาฉาบกันทั้งวันนะแต่ป้าที่บ้านก็ไม่ได้เข้ามาดูนะ
เมื่อวาน แต่ด้านนอกนี่ยัง
เพราะว่ามันเข้า ยาก ก็เลยไม่ได้เข้ามาดู นี่นะคะ สวยงามแต่ยังไม่ โอ้ยเสร็จแล้วนี่วะ
อ๋อยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ FC
ต้องเอาอุปกรณ์ออกก่อน
โอ้โห
แล้วก็จะปูกระเบื้อง
อุปกรณ์ออกแล้วก็จะปูกระเบื้องเนาะ เพราะว่านี้เขาไล่ตรงนี้แข่งกันเหรอ ข้าวโพดเสียแล้วแหละแต่เมื่อคืน โอ้นี่นะคะสิ นี่หมดแล้ว สวยงามเมื่อวานนี่ก็ไม่ได้มาทำคลิปข้างในเลยนะคะจริงไม่รู้ว่า ป้าสวนผักจะทำคลิปสีอะไร ป้าอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ก็คือชั้นล่างนะคะจี
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น ห้องของน้องโอมนะคะ
เราก็ ได้รีวิวนะ ก็
สวยงาม
นี่นะคะเมื่อวานเขาก็อยู่ตรงนี้กันนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่ากกอกด้วยนะคะท่านผู้ชม
สวยมากเลยนะคะจี ว้าสวยสวยสวยทำด่านฟ้ามาหน่อยนึงก็โอ้ยแจ๋วเลยนะคะจี ทำด่านฟ้าออกมาหน่อยก็ดีเนาะสวยก็ทำด่านฟ้าออกมา
ฟ้าออกมาอีกวะ
ก็จะเลยดูสวยงาม
อ๋อ
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สไตล์ นายช่างไม่มีเหมือนใครไม่แล้วก็ไม่มีใครเหมือน ไปเราไปดู ไปครัวต่อนะคะสิ อ้าว รถไถไปเก็บตรงนั้นอีกแล้ว รถไถไปเติมน้ำมันบอ ฮะ
สงสัยจะใช่ไปเติมน้ำมัน
ฝั่งโน้นก็ ใกล้เร่งวันแล้วนะคะแล้วก็ช่วยๆกันเนาะ ก็คงจะเสร็จนะในวันที่17 นะสิ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ